สวัสดีครับ พบกับ Urge Podcast วันนี้เรามีเรื่องดีๆนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่มือนี้จะเป็นคู่มือเสริมภูมิคุ้มกันของคุณภายใน 7 วันครับ บทนำนี้ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเขาบอกคือปราการด่านแรกของร่างกายในการต่อสู้กับโรคต่างๆ คู่มือนี้จะช่วยให้คุณดูแลตัวเองใน 7 วัน ด้วยแนวการปฏิบัติง่ายๆ และเสริมด้วยสำคัญเลยนะฮะอันนี้สำคัญ วิตามินซีจากมะขามป้อมของบริษัทไทยธรรมครับ ซึ่งมีคุณสมบัติทางยาในทางเภสัชวิทยาและแพทย์แผนไทยเนี่ยเยอะเลยฮะรวมถึงแพทย์แผนอายุรเวชนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม สูตรนี้ในวันที่ 1 เราจะเริ่มต้นด้วยพลังธรรมชาติ เราจะเข้าสู่พลังธรรมชาติกันนะครับ ตื่นนอนมาคุณดื่มน้ำอุ่น 1 แก้ว ทานไวตาซีนะครับไวตาซีของเรา 1 แคปซูล พร้อมอาหารเช้า แล้วถ้าเกิดคุณมีเวลาว่างนะครับ ในระหว่างวัน จะเป็นตอนเช้าตอนเย็น คุณไปเดินยืดเส้นยืดสายสัก 10-15 นาทีนะครับผม เดินสบายๆ ลองเดินในสวน หรือว่าเดินใน บริเวณที่คุณรู้สึกว่ามันรีแลกซ์และอากาศหายใจปลอดโปร่งผ่อนคลาย ถ้าไม่มีเวลาจริงๆครับ เพิ่มกิจกรรมในแต่ละวันของคุณให้มันเดินได้สัก 10-15 นาทีต่อวัน อย่าติดเก้าอี้ อย่านั่งเก้าอี้นานจนเกินไปนะครับ วันที่2ครับ เราเข้านอนตื่นมาเขาบอกวันนี้เรามาปรับพฤติกรรมการทานอาหารกัน กินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง วันนี้ครับลองเราเปลี่ยนพฤติกรรมอาหารของเราทั้งวัน นะครับ ทานข้าวทานอะไรแต่ว่าเน้นในเรื่องของการทาน ผักผลไม้สดให้มากขึ้น ทานผักผลไม้สดให้เยอะขึ้น ถัดมาขาดไม่ได้ครับไวตาซี1แคปซูล หลังอาหารเช้า เราเปิดวันด้วยผักสดผลไม้สดนะฮะที่ เรารู้สึกว่าเรากินแล้วมัน fresh นะฮะแล้วก็ทานไวตาซีแต่วันนี้แล้วต่อไปถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากภูมิแข็งแรงหลีกเลี่ยงของทอดแล้วก็ของที่มันหวานจัดครับ นะฮะคำว่าหลีกเลี่ยงคือยังพอกินได้แต่สำคัญเลยคือถ้าเลือกได้ เราไม่ควรกินเป็นประจำนะจ๊ะ วันที่3ครับเราพักผ่อน ฟื้นฟูร่างกายให้เต็มที่ดีกว่า วันนี้เรามีคอมมิชเมนต์กับตัวเองครับว่า เราจะเข้านอนก่อน 4 ทุ่ม เราจะปรับพฤติกรรมวันนี้สิ่งที่เราทำมา1วัน2วันแรกถ้ายังทำได้ก็ให้ทำต่อไป แล้ววันที่3เราจะปรับพฤติกรรมด้วยการเข้านอนก่อน 4 ทุ่มนะครับผม และช่วงระหว่างวันครับเราจะลดเวลาอยู่หน้าจอถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ต้องทำงานก็โอเคถ้าเราต้องทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็ทำแค่งานแต่เวลา relax ต่างๆเราพยายามให้เวลากับตัวเองมากขึ้นหลีกเลี่ยงการอยู่หน้าจอนานจนเกินไป ไวตาซีหลังอาหารเช้าเหมือนเดิมครับ วันนี้วันที่ 4 ครับ เราจะมี commitment กับตัวเองเพิ่มขึ้น สิ่งที่ทำมา 3 วัน ถ้าเราปรับพฤติกรรมได้ยังทำอยู่ วันนี้สิ่งที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะฮะ วันแรกเราบอกให้เราเดินเร็วๆใช่ไหมเราเดินออกกำลังกายจ็อกกิ้ง วันนี้เราจะลองเดินเร็วขึ้น สัก 20-30 นาที จาก 15-30 จากวันแรกที่มันแค่ประมาณ 10-15 นาที วันนี้เราจะทำสักประมาณ 20-30 นาที วันที่ 2 ที่เราแนะนำให้คุณทานผักสดผลไม้สด วันนี้เราเปลี่ยนครับ เรามาทานโปรตีน plant based หรือโปรตีนจากพืช พวกธัญพืช พวกถั่วต่างๆ หรืออาจ จะเป็นไข่หรือปลาก็ได้ครับ เป็นสัตว์เล็กๆ อันนี้เราอะลุ่มอล่วยกันได้ ลองปรับพฤติกรรมครับ และอย่าลืมไวต้าซีครับ อ้อในวันที่ 4 ท่านใดที่มีกิจกรรมโยคะแอโรบิกเป็นประจำ สามารถทำได้ครับ อาจจะไม่ใช่เปลี่ยนเป็นเดินเร็วก็ถ้าไม่ได้เดินเร็วก็เป็นโยคะหรือแอโรบิกครับผม วันที่ 5 ครับ วันนี้สำคัญครับ มันคือการลดเครียดและเพิ่มภูมิ เวลาเราเครียดภูมิเราจะตกนะฮะ วิธีการคือเราจะใช้เวลากับตัวเองสัก 5 นาทีครับ 1-4 ถ้าเราทำได้เราทำเหมือนเดิม วันนี้เราใช้เวลากับตัวเอง 5 นาทีทำอะไรครับแค่ 5 นาที ฝึกหายใจลึกๆครับ แบบไหน 4 7 8 นะครับผม แล้วก็ฟังเพลงอ่านหนังสือที่เราชอบเป็นหนังสือที่มันบำรุงสมองครับจรรโลงใจ ฟังเพลงที่มันทำให้เรารู้สึกไม่รู้สึกตื่นเต้นจนเกินไป อย่าลืมครับไวต้าซี วันที่ 6 ครับวันนี้เราจะมาล้างสารพิษ ใครที่ดื่มน้ำไม่เกิน 2 ลิตร แนะนำวันนี้ต้องเพิ่มน้ำให้ได้ 2 ลิตรนะครับ แล้วก็ทานผลไม้ที่มันต้านอนุมูลอิสระกลุ่มเบอร์รี่ในรูปก็ได้ครับดูอย่างในรูปนะครับ พวกกลุ่มเบอร์รี่อะไรพวกนี้มันมี antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระสูงครับผม อย่าลืมวิตามินซีครับ ตัวนี้ช่วยล้างพิษได้ด้วยจากมะขามป้อม วันสุดท้ายครับเรามาสรุปผลซิว่า 6 วันที่เราทำมาเราโอเคกับมันไหม แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วก็ทานวิตามินซีให้เป็นประจำหลังจากวันนี้ เรามาดูร่างกายของเราซิว่าเราดีขึ้นแค่ไหนจากการปรับพฤติกรรม 7 วันนี้นะครับผมคำถามคือทำไมต้องทานวิตามินซีไวตาซีนิวทราเฮอร์เบิลของบริษัทไทยทำอะไรแอนเพราะเราเป็นวิตามินซีจากมะขามป้อมนะครับจากธรรมชาติเลยสกัดจากธรรมชาติมะขามป้อมมีฤทธิ์ทางยาเยอะมากนะครับแล้วเราผสม ascorbic acid หรือวิตามินซีธรรมชาติเข้าไปอีกคือในแคปซูลเนี้ยมันคือธรรมชาติหมด มันไม่มีสารสังเคราะห์เข้ามาเลยครับพอมันเป็นอย่างนี้หนึ่งเราปลอดภัยในเรื่องของสารปนเปื้อนกระบวนการสกัดนะครับเราเป็นเขาเรียกว่าไบโอเทคโนโลยีจากบริษัทไทยทำเรานี่เจ๋งมากๆเลยสำคัญคือดูดซึมได้ดีนะครับและไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารนะฮะ และที่มากไปกว่านั้นครับที่เราอยากให้ทานต่อเนื่องคือเสริมภูมิต้านอนุมูลอิสระ ผิวใสสุขภาพดีนะครับผมเอาล่ะครับนี่คือคู่มือเสริมภูมิใน 7 วันทำแล้วเป็นยังไงลองเอามาแชร์กันครับท่านใดมีการเข้ามาแชร์กันหลังจากฟังพอดแคสต์นี้ เรามีรางวัลให้ทุกท่านครับขอบคุณมากครับ